อ่ะสวัสดีสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel กันอีกแล้วนะครับผมจัดไปนะฮะสวัสดีปีใหม่นะเพื่อนๆนะเอ้ยสวัสดีปีใหม่นะผม Happy New Year นะฮะ ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสองนะผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม เออ เรามาทำคลิปกันฮะวันนี้นะเปิดเปิดปีด้วยกาชานะผมกาชาที่เรียกว่า ผมว่าสุด ดี ดีสำหรับเสกเลยเออเห็นไหม ผมว่าแจ๋ว เออแจ๋ว ไอหนึ่งเปอร์ก็แจ๋ว <laughs> แอบไปดูมาแล้วนะผม เรื่องผม ปีนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะคิดสิ่งใดได้สมปรารถนากันทุกคนนะผมอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีปังๆนะครับผมอยู่กับเราเกมนี้เป็นนานๆนะฮะ rom นะครับผม ถ้าผมไปทำเกมอื่นก็ดูกันนั่งนะฮะทำเกมเดียวแล้วมันไม่โตนะครับผม <laughs> ทำเกมเดียวมันไม่โตนะครับผมเออช่องมันก็อยู่แค่นี้นะ มาวันนี้เรามีอะไรกันบ้างนะผมมาดูกัน นี่นะผมกลางพรนะ ไอ้ตู้นี้ยังอยู่นะไอ้ตู้มิกกี้เมาส์เนี่ย ยังอยู่ยังอยู่ไอ้ตู้มิกกี้เมาส์ยังอยู่นะ มาเปิดกันได้นะทุกคนมาเปิดกันได้เนี่ยยังอยู่ แล้วก็ไอ้ตู้ซ้ายมือก็ยังอยู่นะออกวันนู้นนะวันที่สิบหกนะตู้นี้ก็ออกวันที่สิบหก นี่ตัวนี้ นี่ โอ้ยมีตั้งเก้าสิบแปดใบว่ะเอาสักหน่อยเดี๋ยวเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย <laughs> แวะมาแล้วแวะมาแล้ว ไอ้ตัวนี้นะผมไม่เคยได้เก็บใบสักทีนะเดินผ่านกดเล่นเดินผ่านกดเล่นทุกทีนะเก็บแต่ตัวหลักนะใบอ่ะ เออมีแต่ตัวหลักนะที่เก็บสะสมใบไว้เปิดทีเดียวนะไอตัวนี้เดินมาเจอเดินมาเปิดเดินมาเปิดเลยถ้ามีอ่ะเฮ้ย ไอ้ยากล่องโนแลนว่ะเพื่อน กล่องโนแลนนะครับ ของเดิมมีเท่าไหร่อะครับไม่ได้ลงมาหลายอาทิตย์แล้วนะ งานยุ่งๆไม่ได้ลงเลยนะ ไหนวะสี่พันสองว่ะ สี่พันสองเพื่อน ได้ห้าร้อยถึงห้าพันห้าพันไปเลย โอ้โหได้พันเดียว <laughs> พันเดียวก็ยังดีนะ เป็นห้าพันสองว่ะ ไม่เกียรที่ก็ได้เปิดนะเดี๋ยวเอามันลงดันหน่อยดีกว่า นี่นะผมกลางพรนะเพื่อนๆ จะมี เอ็น พี ซี อยู่สองตัวนะเห็นไหม เราคุยตัวนี้ก่อนเลย unskill unskillful มันจะให้ของเรานะผมเนี่ย ปีนี้ต้องพยายามขึ้นอีกนะขอให้ของขวัญชิ้นนี้นำพาโชคมาให้เจ้านะผมเออมันจะให้ของขวัญเรานั่นเองนะฮะนี่เราก็จะได้กล่องนี้มานะผม ในกล่องนะผมเนี่ยปีใหม่เริ่มใหม่ปีนี้เราจะผ่านไปด้วยกันนะเมื่อใช้จะได้รับ lucky coin ยี่สิบเหรียญนะผม Glittering Rune Stone นะไอ้ rune rune S นะเออใช่ไหม rune S สองอัน rune S ดาวสองอัน voucher อีกอย่างละสามสิบนะผมกดไปเลยนี่จะได้เห็นกันนะผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะผมนี่ได้บัตรตู้รวมกับบัตรตู้นี้นะ เอก็ประมาณนี้ อ่ะไหนๆก็ได้แล้วเปิดมันก่อนเลย ไหนๆก็ได้แล้วเอาสักที เอาสักทีเนี่ยมันเลยไม่เหลือเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเลยไม่เหลือ เอ้ยชาร์ดว่า ชาร์ดหนึ่งอันเฟคอยหนึ่งอันแล้วนะผมแล้วก็มี เอ็น พี ซี ตัวกลางนี่นะผม งานฉลองคาฟ้านะฮะคาฟ้าฉลองฉลองกันอีกแล้วนะผมเซอร์ไพรส์มีอะไรเดี๋ยวข้าจะส่งไปตรงนี้แหละ มันก็จะส่งเราไปทำ quest นั่นเองนะฮะ อ่านี่มันก็ส่งมาตรงนี้นะผมจะมีรอยแยกอยู่ตรงนี้นะแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก่อนเฮ้ยคุยที่ดิไม่ตีโถ่เอ้ยเกี่ยวกาดอีกแล้ว <laughs> อ่านี่ไม่ได้มีรอยแยกมาตรงนี้นะผม มันจะมี เอ็น พี ซี มาให้เราตี มีมันให้เราตีป่าวะ เนี่ยตีรอยแยกนะผมตีรอยแยกพอตีแตกก็จะมี นี่ขึ้นมานะผม เอาคุยนะ ผมไม่รู้ว่าเลือกข้อไหนอะผมก็ตอบมั่วๆนะ ตรวจสอบ รู้สึกคุ้มมากๆนะอ่า อ่าแล้วก็จะได้กล่องนี้มานะผม นี่ เมื่อใช้นะผมจะสุ่มจะสุ่มรับนะผมเนี่ยค้อนหนึ่งอันนะเฮ้ยทำไมมันเขียนว่าสุ่มรับหนึ่งอันวะ มันแสดงว่าไม่ได้ค้อนชัวร์ๆค้อนหนึ่งอันนะเซนี่หนึ่งแสนห้านะผม บิ๊กแคทไอ้นี่ไอ้คูปองหกใบนะเออรางวัลด้านล่างนะหนึ่งอย่างอ๋อข้างบนได้ชัวร์ๆแล้วจะสุ่มรับข้างล่าง หรือเปล่าวะอ๋อข้างบนสุ่มรับไอ้นี่เหรอกดดูก็รู้นะผม เนี่ยได้ ค้อนชัวร์ๆกับได้เงินนะ เออแล้วก็ได้นี่นะ พอแล้วก็มาเปิดตรงนี้นะผมนี่เห็นไหม นี่แล้วก็ตีโปลิงเหมือนเดิมนะ ไหนดูดิ ถุงแรกนะผม Celebration Lucky Bang นะผมเมื่อเปิดได้รับนะ โซ่คูณสี่หนึ่งอันนะเซนนี่หนึ่งแสนห้าถึงสามแสนนะ แล้วก็จะได้ข้างล่างสุ่มข้างล่างโอ้ข้างล่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะก็จะสุ่ม voucher สามอย่างนะผม สามอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็ อันนี้ก็สามสิบน่าจะสามอย่างนะอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันแรก ลาวลาวทรีเมื่อเปิดรับสามารถเลือก Ancient เลือกรับ Ancient Equipment คูปอง เฮ้อ อุปกรณ์โบราณบวกสิบห้าอ๋อแพ็คฉลองรีไฟ อุปกรณ์โบราณบวกสิบห้าว่ะเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ เก็บไว้ตีไอ้พวกอ่า พวกของโบราณอันใหม่นะเออไว้เก็บเลือกตีของโบราณใหม่ได้ว่ะ เฮ้ยได้อยู่แล้วเนี่ย เนี่ยมันบอกว่าอุปกรณ์โบราณอ่ะบวกสิบห้า หรือเปล่าวะ เออเดี๋ยวถ้าได้แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะ รอได้ก่อนนะ แล้วราวทรีราวโฟก็เหมือนเดิมนะผมเฮ้ยแจ๋วอยู่รอบนี้แจ๋วอยู่ ไอรางวัลตรงกลางนะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะผมนี่เพื่อนเพื่อน เพื่อนวิ่งมาตรงนี้เลย วิ่งไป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  วิ่ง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 ไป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 เซาเกตนะครับผมนี่เห็นไหม มีคนพบเห็นกล่องของขวัญฟันบ็อกอยู่ที่พอนเทล่าเซาเกตนะเต็มไปหมดเลยนะก็จนภัยไปหาของขวัญเป็นของตัวเองเร็วนี่แล้วก็ไปเลยเซาเกตนะผม จดจำเซาเกตเดิมๆไว้นะฮะเดี๋ยวเซาเกตจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม จดจำเซาเกตเดิมๆไว้อันนี้เห็นไหมจะมีกล่องของขวัญนี้มากมายเลยนะผม โอฟันบ็อกนะผมแล้วก็ตีเลย ปึ๊บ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  ได้แล้วนะผมหนึ่งวันได้หนึ่งกล่องเท่านั้นนะฮะ หนึ่งวันจะได้แค่หนึ่งกล่องนะผม ภายในกล่องนะผมหีบที่มีฝุ่นเกาะหนานะฮะหรือจะเป็นสมบัติโบราณเมื่อใช้จะสุ่มรับ ค้อนเฟคอยหนึ่งถึงห้าอันนะผม เออมีลุ้นรับเฟคอยหนึ่งถึงห้าอันนะฮะแล้วก็ อะไรเนี่ย ได้รับรางวัลด้านล่างแน่นอนหนึ่งอย่างนะหนึ่งอย่างเนี่ยตั๋วสามสิบสามสิบ ได้กล่องสัตว์ด้วยนะกล่องสัตว์ แล้วก็ได้เนี่ย ancient เนี่ย กาชาไอไอไอตั๋วตีบวกสิบนะเนี่ยตั๋วตีบวกสิบ ของโบราณอ่ะตีบวกสิบของโบราณนะไอตะกี้บวกสิบห้าอันนี้ตีบวกสิบของโบราณเว้ย เออแล้วก็มีไอกล่องกล่องของขวัญอ่ะเดือนสองอ่ะไอที่เปิดแล้วได้กาชาทั้งหมดอ่ะอันเนี้ยดีมากเลย ที่คราวที่แล้วของเดือนสิบสองมีคนได้เยอะๆนะเออ ผมก็อยากได้แต่ไม่เคยได้สักทีนะที่เปิดแล้วได้ทั้งตู้เลยอ่ะ อ่ะมาลุ้นกันนะจะได้เฟคอยกี่เหรียญปั๊บโอ้โหเฟคอยอันเดียวนะ ได้เฟคอยอันเดียวได้คอร์สมาหนึ่งอันนะผม อ่าโอเค มันก็จะหมดจุดเพียงเท่านี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูอ่า กาชาของเราวันนี้กันเลยดีกว่านะผมกาชาของเราวันนี้นะสิ่งที่เราจะมาทำกันนะ <laughs> สิ่งที่เราจะมาทำกันนะครับผม ไป ตู้ล่างนะผมวันนี้วันที่หนึ่งต้องเป็นตู้ล่างนะ เอ้ยเอาค้าง อ้าวแบ็คแบนยืนรออยู่แล้วนะผมเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้มีกี่เหรียญเอ้ยมีหกสิบว่ะ หกสิบว่ะต้องจัดแล้วเนี่ยต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วเนี่ยมันเลยไม่เหลือนะตัวนี้มันเลยไม่เหลือนะ <laughs> ตัวนี้ไม่ต้องทำคลิปนะก็เลยไม่ต้องเก็บรอนะผมตัวนี้ไม่ต้องทำคลิปก็เลยไม่ต้องเก็บรอนะ พามพามสิบหกเหรียญแล้ว อ๋อ มีน่ารักน่ารักหลายอันเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้น่ารักอ่ะ ไม่อยากได้ชุดนี้ เนี่ยเอ้ยเฟี้ยวชุดนี้ก็น่ารัก เฮ้ย โอเคเรามาว่ากันด้วยงานของเราดูได้อะไรวะเนี่ย หมวกหมวกหรือ เอ็ม เค สามอ่ะฮิวโบนัส อ่ะอ่ะเข้าไปโอเคเดี๋ยวเรามาดูอ่า เนื้อหลักของเรากันดีกว่านะ อ่าโอเคอ่ะแบ็คแบนมาละ อ่ะมาดูกาชากันดีกว่านะผม นี่ผมมีอยู่สามร้อย ใบนะ <laughs> เฮ้ยเห็นไหมมีแปลกใหม่เว้ยเอาว่าเอาว่า มีแถบกลางนะผม กดห้าครั้งนะใช้เหรียญแมวห้าครั้งนะได้ใบฟรีหนึ่งหนึ่งทีนะได้ใบได้ใบฟรีสามสิบใบนะ แล้วกดสิบห้าครั้งนะ เครื่องสร้างความฝันมอบรางวัลเหรอ เมื่อสร้างความฝันมอบรางวัลเพื่อเปิดเลือกไอเทมหนึ่งอย่างคิตตันแสงยี่สิบ ฝุ่นแห่งวอเตอร์หก แพ็คคริสตัลอวยพรยี่สิบอ๋อนี่มันน่าจะเป็นพวกไอ้นั่นหรอมั้งของการันตีนะ แล้วกดยี่สิบห้าครั้งจะได้ที่ซ่อมกาชาหนึ่งอันนะผมเออที่ซ่อมกาชาหนึ่งอันนะก็ถือว่าโอเคถึงมันจะไม่ได้ อ่าการันตีของแต่ก็โอเคอยู่ตู้นี้มันเปิดง่ายนะตู้ล่างเปิดง่ายมาดูของในดีกว่านะผม อ่ะไอ้ขี้เกียจสามอันล่างไม่ต้องสนใจนะดูนี่นะผม มาดูอ่ามาดูชิ้นนี้ก่อนเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก่อนมานะผมดูเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ นี่นะผม skill damage barrier เวทบวกสี่อะไรวะ skill damage barrier เวทบวกสี่คืออะไรวะ เออเมื่อบวกหก ลมดินน้ำไฟทำไมไม่ดินน้ำลมไฟ neutral เอ เค สี่เปอร์เซ็นต์เฮ้ย นี่ใช้ได้อยู่นะเนี่ยหางนี่สวยอยู่นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาอังกฤษดีกว่าวะ อ่านแล้วงงว่ะ ลองเปลี่ยนภาษาอังกฤษดูนะเพื่อนแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเปลี่ยนภาษาด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดนะเดี๋ยวโดนดราม่านะ <laughs> อย่าโดนด่า <laughs> เวลาทำดีไม่มีใครชมนะเวลาทำพลาดแล้วโดนด่านะ <laughs> ธรรมชาตินะฮะเป็นธรรมชาติของคนเรานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มี live stream นะผมพรุ่งนี้มี live stream บ่ายสามโมงนะ อย่าลืมมาดูกันนะพรุ่งนี้ live stream บ่ายสามโมงนะวันอาทิตย์ ไอ้เรามาดูกันมาดูกันมันเขียนว่าอะไร อยากรู้ไงมันเขียนว่าอะไรนะ อ่ามา Magic เอ โอ อี Skill เฮ้ย เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ย skill เป็นวงนะ skill เป็นวง Slayer นะ Slayer นินจา Slayer นินจาแต่ Slayer จะเห็นผลมากกว่านะ ถ้าบวกหกจะได้ธาตุอีกนะผม อีกอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ย ลมดินน้ำไฟ neutral นะผมอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ว่ะเฮ้ยหางนี้น่าน่าสนใจ หางนี้น่าสนใจ ของ Slayer นะน่าสนใจอันนี้ใช้ได้ใช้ได้ความสวยงามก็โอเค เท่อยู่ เฮ้ยนี่น่าสนใจน่าสนใจหาง Slayer อืม หมวก หมวกเฮ้ยไงนะผมบอกแล้วหมวกมันสุดยอดนะผม Natural เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Natural Natural เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ และกันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ และกัน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดูอันที่ผมใส่อยู่นะ นี่อันที่ผมใส่อยู่นะฮะเป็น Natural Damage นะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะผมเดี๋ยวเรามาลองกันนะว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันนะถ้าได้นะถ้าได้นะ <laughs> ถ้าได้นะเดี๋ยวมาลองกันอันไหนจะแรงกว่ากันนะ สิบเปอร์เซ็นต์ กับ แปดเปอร์เซ็นต์ ไหนจะแรงกว่ากันนะความสวยงามก็ โอเคอยู่พอได้แต่ผมไม่ใส่อยู่แล้วนะ มาดูชิ้นสุดท้ายนะผมชิ้นไฮไลท์นะผมเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฝากสมุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นปากนะเมาส์เมาส์เป็นปาก เนี่ยเป็นคาบลูกตาอย่างนี้นะ อ่าคาบลูกตา เพนห้านะผมเห็นไหมเพนห้า เพนห้า Final Damage to Target with over เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวก ฮะ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอ อ๋อ มันบอกว่า เมื่อเป้าหมาย เป้าหมายเลือด over เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย target with all target with over เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ final damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เออประมาณนั้นถ้าเป้าหมายมีเลือดเจ็ดสิบเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ damage เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ final damage นะ เท่ากับว่าหางนี้จะได้ pen ห้าแล้วก็ได้ final damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าวาตาลุหุ่น อ่าอะไรก็ตามที่ที่ยิงทีเดียวทีเดียวอ่ะเออไม่ต้องแบบ รอใกล้ตายแล้วก็ยิงใหม่อะไรแบบนี้นะ จะได้เต็มเต็มเลยนะสิบเปอร์เซ็นต์เออ ได้ได้เพนห้าแล้วก็ได้ไอ้ final damage ห้าแล้วเฮ้ยถือว่าโอเคอยู่นะส่วนปากด้วยนะส่วนปากก็ต้องไปดูว่า กับปากปากตีบอสสิบเปอร์เซ็นต์ไหนจะแรงกว่ากันนะผมเอาถ้าได้มาผมก็ใส่ทั้งหมดนะเพราะผมไม่ใช่สาย เอ ที เค นะ <laughs> มาเรามาเปิดกันเลยว่านะผมกดไปก่อนเลยนะหนึ่งทีนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตกใจตกใจ ไอชิ้นข้างล่างขี้เกียจนะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยหลัง หลังปืนเฮ้ยอันนี้เอามาใส่ได้ป่าวะ เอามาใส่เป็น flare ได้ป่าวะเดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ headwear อันนี้ใบหน้านะเฮ้ยใบหน้านี้น่าจะเท่ว่ะ เฮ้ยตาเดียวเป็นตาเดียว ตาเดียวเอาทีเผลอไปอีกหนึ่งทีโอ้โหซ้ำเลยบ้าเอ้ย <laughs> ซ้ำอ่ะ อ่าสองอันล่างมาแล้วนะครับผมผมว่าที่ไม่ดีว่ะ ที่ยังไม่ดีเว้ย ทีหลังตู้อยู่อะกดไปเลยเห็นไหม ไม่ซ้ำแล้วนะ <laughs> อะไรวะ เนี่ยสามอย่างล่างมาครบแล้วนะผมสามอย่างล่างมาครบแล้วนะครับผมซ้ำอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูนะเปลี่ยนอาชีพดูดิลองเปลี่ยนอาชีพดูดิ อาชีพดูดิ อาชีพอะไรดีอ่ะ เป็นแมวด้วยเป็นแมวด้วย ไม่ได้สวิตช์เป็นแมวมานานนะ ไงแมวผมน่ารักป่ะเอ้ยแมวน่ารักป่ะ เป็นกูฟี่นะกูฟี่ ไหนดูดิเฮงเปล่าเฮงเปล่าเฮงเปล่า เฮ้ยมันจะให้ปีใหม่แล้วมึงยังจะเกลือขนาดนี้เหรอวะเนี่ยฮะ เฮ้ยปีใหม่แล้วเกลือขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้ยา ไอ้ยา ปีใหม่แล้วโคตรเกลือเลยว่ะ ปีใหม่ทำไมไม่ปรับเกลือให้มันลดลงหน่อยล่ะเพื่อน ได้วนอยู่แค่นี้แล้วเพื่อนกูได้อยู่แค่นี้ไอ้บ้าเอ้ยดูดิ ห้าทีมีอยู่แค่นี้ดู นะฝากไปก่อน นะฝากไป นะฝากไป นะได้เหลือสามมันล่างนะ ได้อยู่แค่สามมันล่างว่ะ นะย่อยไป ห้าหก ห้าหก ห้าสิบหก แรกนะ สี่เป็นหกสิบ หกสิบมาอีกสามสิบ โอเค มา สิวะมันจะเกลือทั้งหมดเป็นรู้ไป <laughs> จะไป อะไรวะ หัวร้อนแล้วนะโอ้โหเฮ้ยมัน มันไม่ใช่แล้วอ่ะเพื่อน ไอดีผมมันบั๊กปะวะ มันไม่ใช่แล้วเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่ <laughs> อะไรวะ อะไรกันวะ มาดูตัวนี้ดิ เฮ้ยมันอะไรวะมันจะเกลือขนาดนี้เลยอ่ะ อ๋อหรือว่าผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์อย่างนี้วะ อ้าวไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ววัยรุ่น วัยรุ่นมันอะไรกันเนี่ยปีใหม่แล้วนะ ปีใหม่แล้วโอ้โหมาออกตัวนี้อ่ะ เลยไม่มีลองให้เพื่อนๆดูเลยนะเออไม่มีลองให้เพื่อนๆดูเลยว่ะ โอ้เอ้ย อ่ะ ใครเกลือไม่เกลือยังไงก็ มาขิงกันใต้คลิปได้นะผม <laughs> เออแล้วอย่าลืมอุดหนุนไอ้นี่ด้วยนะ แฟน rom นะผมอย่าลืมอุดหนุนคู่มือไกด์นะผมเออผมไม่มีกล้องมาถ่ายให้ดูสักทีนะจะรีวิวซะหน่อย ไว้เดี๋ยวเรามีตังค์ก่อนนะได้ตังค์ก่อน โอเค วันนี้ก็สนุกสนานเฮฮานะพรุ่งนี้อย่าลืมมาดูไลฟ์สดนะผมอย่าลืมมาดูไลฟ์ผมนะ พรุ่งนี้ผมไลฟ์ rom นะผมบ่ายสามโมงนะครับผมไว้มาเจอกันนะฮะวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะผม see you นะฮะ สวัสดีครับ